โกรธเนี่ยลมไม่ดีเว้ยเฮ้ย นะ วันนี้อัดตอน สาไอห้าทุ่มพอดี ยาเม็ดนะครับ ก็อะไรครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ ผมต้องขอแจ้งทุกคนนะว่าผมได้ทำการถางตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำชั้นสอง แล้วก็ทำบ้านมาแล้วนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ได้ไปขุดแร่อีกจำนวนหนึ่งนะฮะ ต้องขอโทษจริงๆนะที่ผมไม่ได้อัดตอนทำนะครับจริงๆผมก็อัดไว้แหละนะครับแต่ไม่ได้ลงนะฮะ ก็ผมมีแผนว่าจะไปล่าน้องหมานะครับ จะไป หาน้องหมานะครับแต่ว่าก็ ยังไม่เดี๋ยวหูฟังมันดังข้างเดียว แป๊บนึงนะ โอเคนะก็นะครับ มาแล้ว แป๊บนึงนะ ผมก็ได้จัดการทำบ้านแล้วนิดนึงนะครับ ก็ดูหล่อขึ้นมานะฮะ วันนี้นะครับเราจะ ไปขุด obsidian นะฮะเพื่อเตรียมตัว ในการ ไป say hi Nether นะครับ เราจะใช้ diamond นะครับไป เดี๋ยวนะใจะเย็นไม่ต้องรีบ นะครับเราได้มันมาแล้วนะครับ โอ้ my god เราจะมาลองสมรรถนะนะครับ อันนี้คือที่ขุดหิน อันนี้ diamond มันก็เท่าๆกันนี่หว่าแต่แค่มันไอ้นี่กว่า ทนกว่า ไปขุด obsidian กันเตอะนะ ดีดี กิกิ้วเหมือนใน part นั้นอู้กระตุกปั๊บ เอ พี เอส drop โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เอ พี เอส มันชอบ drop นะแถวนี้ นะครับ ก็วันนี้ผมอัดตอนห้าทุ่มนะฮะ ไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อ ลงมาดูนี่ลงมาดูนี่นะ นะครับตอนนี้ผมปรับเป็น Windows แบบกากๆนะครับตอนแรก Windows ผมเป็นเทพนะ ปรับเป็นกากๆเพื่อให้คลิปมันลื่นเท่านั้นแหละนะฮะ เดี๋ยวครับเรามาขุด obsidian นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะไปนรกนะครับเราทำชั่วนะครับ ไม่ใช่นะ อุ๊บโอ้โหขอบคุณครับอาหาร เออเรา มาตรวจสอบความปลอดอ้าตาตาตานั่นไงไม่ได้กินครับโอ้โหดีนะ หี มันไว้ใจไม่ได้จริงๆแถวนี้ ไว้ใจทีนี่แสบดากเลย จะวางยังไงเนี่ย เรามา ตรงนี้นะได้ไหม ได้ไหม จะมีทุกที่เลยใช่ไหม ต้องการอะไรเนี่ยครับ Obsidian ตรงนี้ไม่ได้สินะ อย่างเงี้ยขุดตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดีดีดิวกิ๊กิ้วขุดได้อย่างเงี้ยแหละนะฮะ คือถ้าหากว่าเห็นผมหายไปนานเนี่ยก็คือว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับกับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เมาส์ของผมนะครับสายเมาส์เนี่ยมันเริ่มจะขาดนะฮะ ก็อาจจะใช้ไม่ได้ นะครับ บล็อกนานเรียบร้อยครับจังหวะนี้ มาตรงนี้ต่อเลย โอ้ตรงนี้ไม่น่าไว้ใจแน่นอนครับบอกได้เลยมันย่ำแย่มากถ้าขุดตรงนี้ โอเค เราต้องเอากี่อันนะ แปดหรือเก้าไม่ทราบนะครับ โดย part หน้านะเราจะ say hello นะครับ จะ say hello Nether นะฮะดูดิอย่าได้ตกเชียว นะครับแล้วถามว่าตรงนี้มันเป็นลาวาแล้วจะไปขุด diamond ยังไง นะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวรอกันทางนี้มันเป็นทางไปขุด diamond นะเอ้ยเอ้ยทางนู้นทางนู้นเออ เราอุดๆไปเถอะนะครับถามว่าเหล็ก ยี่สิบสามอันนี้มาจากไหนนะก็ ไปแอบขุดนะครับ ไปแอบขุดอะไรนะครับไม่ทราบเหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีไม่ร้ายนะครับ ทีนี้ก็ฮืน นะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ดาวคำมิน รูปไม่ล่อมีสิทธิ์ไหมครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวลิขสิทธิ์รับประทาน ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ร้องไห้ ที่คุณมันช้ามากเลยครับอยากได้ enchant นะ เล่น Too Many Item นี่แบบ มันอันนี้ไม่ได้แปลว่าผมเล่น Too Many Item นะครับ Too Many Too Many Item ไม่มีนะครับกด O ไม่มี Too Many Item เดี๋ยวจะมีใน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองเนี่ยผมลง mod เอาไว้นะฮะ แบบ Too Many Item นี่เอาที่ขุด Pickaxe Diamond เนี่ยมา เอ่อทำเป็น Emergency หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แบบแบบขุด Obsidian แบบ ขุด Obsidian เหมือนขุดหินนะฮะ แบบลื่นลื่นกว่าขุดหินด้วยซ้ำนะครับ นะเอาจะเก้าแล้ว เราแถมให้เลยนะครับเผื่อทำไอตัว enchant นะฮะ อย่า อ้าว ขอบคุณดีไหมเนี่ยรูปไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับ
Surprise, motherfucker.
นะไม่มีนะ รู้จักเพลงนี้เพราะการเต้น เอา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 ต้องการอะไร โอเคได้มาเก้าเม็ดนะครับ เอ้ยเอาอีกสามอันนะเพราะว่าเราต้องไปทำตัว enchant นะ เฮ้ยเก้าเม็ดปะวะ เก้าอันเก้าอันหรือเปล่า หนึ่ง สอง อันนี้ไม่นับสามหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต้องใช้แปดก้อนนะโอ้เรามีเก้านะครับเราต้องการอีกสองอันนะ มาไม่ต้องห่วง พี่ทุ่มเทน้องเสมอ ไม่ว่าน้องจะเป็นคนดีหรือคนเลว ถ้าเป็นคนดี อ๋อจะใช้ใช้แม่งทั้งวันเอาไม่ใช่นะ <coughs> การไอนี่มันแรงขึ้นทุกวันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะคันๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวนี้มัน เออเหมือน เออมีใครเหมือนในการ์ตูนอะที่มันเอาขนนกมาแหย่คอนะครับมันจะคันเว่อร์ๆนะฮะ เหมือนในโฆษณาอะไรน่าจะไม่ได้ละ คือถ้าคีย์บอร์ดค้างแล้วเดินตรงไปนี่แบบจะเป็นอะไรที่อัปปีมากนะ อย่าเราจะขึ้นยังไง ต้องทำลิฟต์น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์ค้างโอเค เดี๋ยวไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้ นะครับก็ นั่นแหละนะฮะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ นี่ตั้งแต่ part ที่สองแล้วยังไม่ได้ขุดเลยหินที่มันบังอยู่เนี่ย ไม่ไหนกันแล้วเราก็มาทั้งทีก็จัดให้หน่อยแล้วกัน นะ คลิปนี้นี่คลิปก่อนหน้านี้กับคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งหนึ่งกิกสิบสอง หนึ่งกิกจุดสิบสองนะฮะแต่อันนี้แค่สี่ร้อยเพกเองนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยเราทำประตู obsidian เสร็จแล้วนะครับ แต่เรายังยังไม่ไปนะเราจะไปกันใน part หน้านะครับ นะ ดูดิครับผมเป็นคนที่เล่น Minecraft ค่อนข้างเก่งนะฮะ แค่ไม่กี่ part นี่ก็นี่แล้วนะครับคุณแล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะบอกว่าผมเล่น game mode นะครับ นะก็โชว์ให้ดูหลายครั้งแล้วว่า game mode ไม่ติดนะครับนี่ชอบเข้าตรงนี้ ประตูดีๆมีไม่เข้านะ เขาเรียกว่าเข้าตามตอกนะแล้วออกทางประตูนะเออว่ะใช่เลยเนี่ยเข้าตามตอกนะ เข้าตามตอกแล้วออกทางประตู เป็น เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรสำนวนนะสุภาษิต แล้วก็หลังจากที่เราได้ไปตะลุย Nether แล้วนะครับเราก็จะ ทำการเอ่ออันนี้บล็อก obsidian ใช่ไหม โอเค หลังจากที่เราตะลุย Nether เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ เอ่อเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า ทำฟาร์มเออทำฟาร์มนะครับ เอ้ย ทำฟาร์มเออทำฟาร์มนะฮะเดี๋ยว เราเอา obsidian ไปปลูกก่อนนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะผมได้ถางที่ไว้เรียบร้อยตัวนี้คือที่สำหรับ oxy นะฮะ นะครับใน part หน้านะครับเราจะ ตะลุยชิปไก่โอ้โหเยี่ยมเลย ดีนะดีนะที่เอาที่ขุด diamond มา โอ้ย นะครับเมาส์ผมมันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับช่วงนี้ อ่ะอยู่ดีก็ห้าร้อยเมกเฉย อย่าบ้าสิน้องอันหนึ่งสอง ตรงนี้ต้องทำเป็นหินใช่ไหม อันหนึ่งอันสอง ตามหลักแล้วมันจะเหลือ obsidian สามอัน เย่สามอันพอดีทำ ต้องทำอีกเหรอ หนึ่งสองขาดอีกสองอันอ่ะเนี่ยโอ้เยี่ยมนะครับเราขุดมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วง เราไม่แคร์ นะครับไม่เข้มข้นตรูไม่แคร์ โอ้เรารักในหลวง ครับก็วันนี้เป็นวันพ่อนะครับวันที่ห้านะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับพ่อผมไม่อยู่ด้วยนะครับ น่าเศร้านะครับแต่ก็บอกรักพ่อนะฮะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ ก็ดีอยู่นะครับ อยู่สิ นี่ไม่หินอะไรอยากให้มีจริงเลยนะ ไอหิน obsidian เนี่ยคงจะ เป็นโล่กัปตันอเมริกานะ ทุบจนเหล็กแตกก็ไม่พัง เราขาดอีกสองอันเพื่อโอ้โหเยี่ยมเลย โน โนปั๊บ นะครับก็ในสำหรับ part นี้นะครับเราก็จบกันไปสำหรับการอันนี้กระดูกนะผมจะไปล่อหมานะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับ part หน้าคุณจะได้เห็นหมานะครับผมจริงๆผมว่าจะทำคลิป เอ่อพาดูหมาพาไป ล่อหมานะครับแต่ว่า เราเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่า part หน้าเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ Nether นะครับทำให้เราไม่เอาไม่ไปล่อหมาโชว์แล้วนะครับ ก็นะครับต้องขอลาทุกคนไปต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เหล็กหายไปไหน คือถ้าหากว่าเรามีหนังวัวเนี่ยเราทำหนังสือได้เนี่ยนะครับ เราแป๊บนึงนะเราเราก็จะเอ่อทำต้นชาร์จได้นะครับเพราะว่าเรามี lapis lazuli นะครับแล้วก็ต้องใช้ diamond อีกสองอันนะครับทำให้มันเหลืออีกหนึ่งอันเอง นะครับแล้วก็ obsidian อีกสามอันซึ่งผมต้องไปขุดอีกสองอันนะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปล่อหมานะครับแล้วก็เจอกันภายใน part หน้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันพ่อนะครับ นะครับบอกรักพ่อกันเยอะๆนะครับวันนี้มาหล่อ นะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยต้องใช้ name tag ดีไหม ใช้ name tag ตั้งชื่อหมา เดี๋ยวมันเป็นของ rare นะหายาก ไงดีวะ เอ้ยกระดูกหายไปไหนแล้ว ไอ้ยาชิชไอ้ทำธนูทำธนู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาผิดพลาด แป๊บนึงอันนี้วางนี้ นี่นี่นี่โน่ได้ธนูมาแล้ว สวัสดีครับ